เชียงใหม่ เมืองที่สวยงามนะครับ เป็นจังหวัดที่สถานที่ท่องเที่ยวนี่โคตรจะอบอุ่น ทำให้หลายคนเนี่ยทั้งหลงรักในเรื่องของสถานที่อาหารผู้คนนะครับ แต่ทราบไหมครับว่าในความเจริญที่สวยงามเนี่ยมันมีบางอย่างที่เข้าไม่ถึงนะครับในบางพื้นที่
พอเราได้เข้าไปเราก็เห็นว่ามันมันอยู่ติดกับทางทางน้ำที่ที่มันสกปรกมากๆเลย
คือที่มันรู้สึกขัดใจมากๆเลยคือมันมีแบบอ่ะซ้ายมือเจริญโรงแรมตึก อู่รถ ขวาเป็นทางเข้าไปหมู่บ้าน มันห่างกันไม่ถึงกิโลเลยซ้ำอ่ะ นั่นแหละโอ้โหมันจะมีความคอนทราสต์ที่ชัดเจนมาก
สำหรับชุมชนศรีปิงเมืองนะคะ ก็คืออยู่ในเมืองนะ คือจากที่เดินเข้ามาอาจจะแบบดูเหมือนอยู่ชนบทแต่เปล่าเลยนี่คืออยู่ในเมืองคลองตรงนี้จริงๆก็คือก็คือคลองเขาเรียกว่าคลองแม่ข่าเป็นคลองสายย่อยที่จะไปลงสู่น้ำปิง ซึ่งคลองแม่ข่าเนี่ยที่มาที่ไปของในเมืองเชียงใหม่เนี่ยเป็นเป็นคลองที่เป็นน้ำเน่าเสีย
ครับผม
ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นคลองที่อยู่กับหมู่บ้าน จะเห็นได้ว่าสุดทางเนี่ยก็คือแบบเป็นเป็นน้ำน้ำเสียยาวไปเลย ก็ พี่ๆเขาก็ต้องใช้ชีวิตกับคลองแม่ข่าอยู่อย่างเงี้ยมาหลายๆสิบปีละในเชียงใหม่นะคะ
ที่บ้านก็จะใช้น้ำ ที่แบบว่าต้องกรองก่อนค่ะ ก็ต้องกรองผ่านอันนี้ ถ้ากรองลงมาใส่ถังแล้วก็ถือว่าเป็นน้ำดีแล้วค่ะ
มันมันดูดขึ้นมาจากข้างล่างอะค่ะ แต่มันมีกลิ่นเหม็นแล้วก็มีแดงไปเลยค่ะ ถ้าไม่กรองก็ใช้ไม่ได้ มันจะมีกลิ่นคาวค่ะ เอามาล้างจานก็ไม่ได้จานแดงหมดเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งนะคะที่ กองด้วยตัวเอง อันนี้จะจะดูดูดีขึ้นมาอีกนิดนึง คือมีการสร้างเป็นปูนเป็นถังปูนขึ้นมานะคะ แล้วก็ข้างในนี้ เจ้าของบ้านเอาถ่านทรายเนาะมาใส่ทิ้งไว้เพื่อกรองน้ำ อันนี้คือน้ำบาดาลที่เราสูบมาจากต้นทางจนถึงบ้านสุดท้าย อันนี้เขาแช่ไว้ในถังที่กรองแล้ว ในระยะเวลาหนึ่งมันอาจจะดูใสขึ้นมานิดนึง แต่ในความเป็นจริงถ้าเราได้เปิดน้ำเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันขุ่นกว่านี้อีกพอสมควรนะคะ
การกรองอ่ะคือคือเขาใช้ใช้ดิน หรือกรวดอะไรต่างๆที่เขาซื้อมาใส่ไห
จากท่อเขาก็มีสนิมแล้วอะแล้วแบบแค่ข้างนอกนะข้างนอกยังเป็นสนิมแล้วนี่ไม่ต้องนึกภาพข้างในเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ผ่านตัวตัวท่อนั้นออกมา เส้นเดียวใช้ทั้งหมู่บ้านแล้วเขาก็ต้องไปกรองด้วยวิถีชาวบ้านเขาอีกเขาอยู่ได้ก็คือเก่งมากเลยนะแบบในคุณภาพชีวิตที่ไม่ควร เป็นอย่างนั้น
สิ่งที่ผมได้เห็นนะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่ที่เรายังไม่เห็นอีกเยอะครับในประเทศเราหรือในโลกเรามันยังมี กลุ่มคนที่ไม่ได้รับโอกาส แบบนี้อยู่อีกเยอะ
หลังจากที่พวกเราลงพื้นที่สำรวจกันเสร็จแล้วนะครับโหพี่เขาก็จัดการเตรียมแผนเตรียมทีมช่างติดตั้งนะครับ แล้วก็ทีมพวกเราเนี่ยช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับในการติดตั้งเครื่องกรองน้ำครั้งนี้นะครับ
แต่ยังไงวันนี้ผมรู้สึกมีความสุขมากๆครับ ที่ได้มาเติมเต็มคุณภาพชีวิตร่วมกับ Laneige ให้ชีวิตน้ำสะอาดเพื่อความยั่งยืน ความสุขที่ส่งต่อด้วยการให้ครับ
อันนี้คือระบบกรองน้ำแบบ อาร์ โอ เราเลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับการสูบทั้งบาดาลขึ้นมาให้มีประสิทธิภาพ แล้วต่อไปสู่บ้านแต่ละหลัง
ระบบของมันก็คือเราจะสูบน้ำบาดาลขึ้นมา แล้วก็ต่อเข้าไปที่เครื่องกรองอากาศด้านบนเพื่อทำ
เราได้รับความร่วมมืออย่างดีจากจากทีม Laneige นะคะ ที่อยากจะเข้ามาช่วยเหลือชุมชนคนตัวเล็กตัวน้อยที่มองไม่เห็น ที่แทบจะไม่มีใครมองเห็น ที่อยากจะช่วยเหลือให้เขาได้มีน้ำสะอาด
So um, I heard they had some problem with their skin, and then even the, um, the clean water they cannot drink. So um, yeah, we, we are so happy to help them and then to give the clean water, and then I could see the happy and smiling face of them. So um, all our members are so happy about that.
ก็รู้สึกดีที่เขาแบบควรที่จะได้อะไรแบบนี้
ก็รู้สึกว่าถึงความเปลี่ยนแปลงอาจจะมีหวังว่าในระยะยาวคุณภาพชีวิตของของคนในหมู่บ้านนั้นน่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
Clean water is the most important thing for health and beauty.
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ที่มาสร้างเครื่องกรองน้ำให้กับหมู่บ้านของเรา
ได้น้ำเครื่องกรองน้ำนี้ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ก็เหมือนกับน้ำสะอาดนะครับที่เรามอบให้กับชุมชนวันนี้ครับผม